คนด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะมา พามาดูทีมของผมนะ เรียกว่าเป็นรถถังใน World of Tank นะครับ อันนี้ผมก็จะมา พามาดูไอ้รถถังตัวนี้นะครับ ผมปลดล็อกได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับ นี่ผม ไว้ผมว่าจะมาอ่านชื่อมันอีกทีนะครับ มันเป็นยานพิฆาตรถถังนะครับของเยอรมัน อันนี้ผม ยังไม่ซื้ออะไรนะครับ ซื้อแค่เครื่องยนต์ ผมจะเอามา ลงเล่นให้ดูนะครับว่าการที่ใช้รถถังที่มีเกราะน้อยที่เป็นยานพิฆาตรถถังแบบนี้จะเป็นยังไง อันนี้เป็นปืนระดับแรกเลยนะครับ ไม่ได้ซื้ออะไรซื้อแค่เครื่องยนต์ ครับ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวยานพิฆาตรถถัง อันนี้จะเป็นระดับ6นะครับ เริ่มแบบมาแล้ว เสียงในปืนค่อนข้างจะดังนิดหน่อยนะครับ อาจจะรบกวนการได้ยิน
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
ในทีมมีแต่รถถังที่เลือดเยอะกว่าผมนะครับ ผมก็เลยว่าผมน่าจะต้องเกาะรถถังพวกนี้ไป เพราะว่ารถถังระดับนี้จะมีความ ยิงแรงนะครับ เกาะเยอะ แต่ผมจะไม่ชอบรถถัง ซึ่งเกาะน้อยมากเลยนะครับ แทบจะน้อยที่สุดในเกมเลย จะมีตัวน้อยกว่านี้อีกนะครับ ผมว่าเกาะไอ้รถถังตัวหน้าไปดีกว่า รถถังไอเอฟ เป็นเป้าหมายที่ผมสู้ไม่ได้นะครับ แต่เชอร์แมนผมสู้ได้นะครับ
ข้าศึกถูกยิง
เชอร์แมนคาฟา ที่เจ้าเชอร์แมนตัวนี้เป็นของอังกฤษนะครับ
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
เป็นของอังกฤษ
ยิงเข้าจัง
ผมดูเพื่อนร่วมทีมก็ไม่เป็นไร ผมว่าผมเจาะไอเอฟไม่ค่อยได้เลย
เราตอกฝาลงมันแน่
ผมทำได้แค่ทำให้ทีมประสานมันเสียหายนะครับ แต่เจาะเกาะไม่ได้ รถถังผมมันเกาะน้อยเกินไป ผมไม่สามารถสู้เขาได้ ต้องรอให้เพื่อนร่วมทีมเปิด ผมจะยิงประมาณแค่นั้นนะครับ
เรายิงเขาเต็ม
ระยะนั้นเขาน่าจะยิงผมไม่ได้
ข้าศึกถูกทำลาย
ผมได้แค่
หาเป้าหมายให้เราด้วย
VK 45.03 แล้วก็ Hellcat นะครับ ด้านหน้า ผมไม่น่าจะสู้ได้จริงๆ เพราะว่ามันเก่งเกิน แต่ซู152ก็เป็นเป้าหมายที่โหดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ผมจะเดินเนี่ยผมจะ ไปหาซู152แล้วกัน เพราะว่าอย่างน้อยก็น่าจะได้ ถ้ารอบนี้อย่างน้อยก็ได้นะครับ หายไปไหน ในเมื่อผมหาเป้าหมายไม่เจอนะครับผมจะกลับนะครับผมจะกลับ นั่นไงเป้าหมายผมเจอแล้ว จะดูว่าผมโดนซู152ยิงทีเดียวเนี่ยผมน่าจะตายแน่ๆเลยนะครับ ไปดีกว่า ถ้าผมโดนยิงทีเดียวแล้วตายนะครับเกมจะจบนะครับ ผมจะเอามาเล่นให้ผู้ชมดูแค่ตาเดียวนะครับ ผมโดนแค่ IS ยิงทีเดียวนะครับเลือดก็ ลดไป แบบเกือบ 25% เลยนะครับ ถ้าตีเต็มๆก็จะลดไป 25% นะครับแต่ตอนนี้ก็เหลือแค่ซู152นะครับ แล้วก็ VZ44 1นะครับขีดหนึ่ง ผมว่าดูเป็นเป้าหมายที่ผมจะจัดการได้อยู่
เรายิงเขาเต็ม
ถ้าผมยิงเข้าได้ชิ้นส่วนเสียหายนะ โอกาสชนะมีมาก โอกาสแพ้ก็มีนะครับถ้าเขาเห็นผม ไอ้รถถังคันนั้นยังพอว่านะครับ แต่ถ้าเป็นซู152เนี่ยผมสู้ไม่ไหวแน่ๆ ผมว่าผมต้อง เลี้ยวไปดีหน่อย ใช่ไหมครับ ผมฆ่าได้นะครับซู152นี่เรียกว่าเป็นรอบที่2แล้วนะครับที่ผมฆ่าได้แล้วผมจะบุกไปเลยนะครับเพราะว่าผมมีเลือดที่เยอะ ผมมีเลือดที่เยอะกว่ารถถังข้างหน้าผมอีก ผมฆ่าได้3คิวนะครับ3หรือ2อ๋อ2คิวครับ จะเป็นรถถัง2คันนะครับ ก็คือซู152แล้วก็ VZ44 ขีดหนึ่ง 3นี่ ฆ่าอะไรบ้าง แล้วว่าผมจำไม่ได้นะครับว่าฆ่าอะไรไปบ้าง แต่ผมฆ่า3ครับ ได้อันดับที่2เลย มาดูรางวัลที่ได้กันครับ ได้ประสบการณ์ รบอยู่ที่ 2,300 และก็เงินอีก 27,000 เนี่ยนะครับผมได้ตีนตะขาบเลยนะครับ ตีนตะขาบนี้จะช่วยทำให้ผม เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น และก็ หมุนตัวได้เร็วขึ้นนะครับ ผมจะลงเล่นแค่ตาเดียวนะครับ เพื่อให้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์มากนะครับกับท่านผู้ชม แต่ก็อาจจะ มีได้ความรู้เกี่ยวกับรถถังระดับหนึ่งนะครับ ว่าเกราะมันบาง หรือถ้ายังไม่ชัดก็มาดู stat ได้เลยนะครับ นี่จะเป็น stat ครับ เกราะ 19.1 มิลลิเมตรน้อยมากๆ แต่การเจาะเกราะ 150 มิลลิเมตรนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับ ความเสียหาย 160 เครื่องรถถังระดับนี้ความเสียหาย 160 เนี่ย ค่อนข้างที่จะปกตินะครับ แต่เลือด 1,000 เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แต่ด้วยเกราะที่น้อยเนี่ย โดน กระสุนระเบิดแรงสูงเนี่ย ก็จะ ตายได้นะครับในนัดเดียว ผมเคยดู โดน KB2 ยิงมาแล้วนะครับ ตายในนัดเดียวเลย แต่ถ้าเป็น ST Emil นะครับ ก็จะมีเกราะที่หนาขึ้นนะครับ ทำให้ น่าจะทนทานต่อ กระสุนระเบิดแรงสูงได้นะครับ ส่วนความเร็ว นี่ผมซื้อเครื่องยนต์กับตีนตะขาบใหม่นะครับ จะอยู่ที่ 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และก็การหมุนตัวอยู่ที่ 36.2 องศาต่อวินะครับ ผมก็น่าจะรีวิวคร่าวๆเลยแค่นี้นะครับ งั้นผมก็ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ